ก็กระสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้วันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม 2568 วันนี้มีแก๊งวอลประจำสัปดาห์วันเสาร์นะครับผม มารับชมในรอบรองชนะเลิศกันแล้วครับผมในรอบ 16 ทีมนะครับมีได้อยู่ 2 คู่เป็นแก๊งใหญ่ชนแก๊งใหญ่เลยครับ 3 แก๊งนะครับในรอบ 8 ทีมด้วยนะครับ Impossible แพ้กับ Skull Legend ไปแล้วนะครับเป็น Impossible ชนะเข้ามาแล้ว Awakening ชนะไปเข้ามาไปเจอกับ Impossible Impossible ก็ชนะมาจากทางสายล่างนะครับผมแก๊งเหนือตึงอยู่สายล่างหมดเลยและเจอกันตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับผม วันนี้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศกันแล้วนะครับผมมีสายบนเป็นบอลกินไปปะทะกับ The Secret นะครับผมสายล่างเป็นคนอีสานปะทะกับ Impossible ครับคุยน่าสนใจเป็นคู่บนครับบอร์ดกินไปปะทะกับ The Secret ครับเรามารับชมกันในรอบนี้ครับ ใน2 นาที 30 วินาทีครับก่อนเริ่มการแข่งขันครับ และทั้งสองฝั่งตอนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยครับตอนนี้ยังขาดฝั่งละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับผมเนาะ อีก2 นาทีครับก่อนเริ่มการแข่งขันตรงนี้มาดู line up กันคร่าวๆกันก่อนครับเริ่มจากทางฝั่งขวามือสีน้ำเงินในรอบนี้ทางฝั่งของ The Secret ครับประกอบไปด้วยคน 412 นะครับผมบาลานซ์ R2CC ปลาส้มอยากโดนงัดเป็นยังโชว์หมู่ว่า ZN 3B ลุงมื่นครับคุณวันท้าครับฝ่ายนอตยูซุยคุณพิคูครับคุณชินอนดิวิสโนแล้วก็ R3DD ครับทางฝั่งซ้ายมือนะครับตอนนี้ทางฝั่งสีแดงของบอร์ดกินไปนะครับซ้ายมือขอบไปด้วยคุณอิมิยะครับเจเรมี่ครับคุณ เฮียคิรัวครับ คุณโนโซมิมากินมะเขือครับมังกี้นะครับคุณเจ้าหมาน้อยครับ793ชบาสเต้นะครับคุณโอเมเลตครับคุณเดมูดเอสซีขาหมูเปกาซัสทาวิทและก็คุณอพอลโลนะครับผมตอนนี้เหลืออีก1 นาทีครับก่อนเริ่มแข่งขันโดยประมาณนะครับผม นี่ห่างหายไปจากการให้เสียงไปค่อนข้างนานนะครับผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับนอนเพิ่งตื่นนะ <laughs> เป็นการอัดไม่ได้อัดทุกคู่นะครับผมไม่ได้ขึ้นไลฟ์ด้วยนะครับเป็นการอัดจัดบันทึกหน้าจอนะครับผมก็ ไม่ได้ขึ้นหาเพื่อนๆเลยนะครับเรื่องนี้ก็ ไม่ ไงไม่รู้สิ ติดทุกอย่างนะครับผมโดยเฉพาะติดขี้เกียจนะครับผม <laughs> อีก40 นาทีครับก่อนเริ่มการแข่งขันในรอบนี้นะครับผม30 วินาทีครับตรงนี้เป็นคู่รองชนะเลิศนะครับผมสายบน บอดกินไปปะทะกับ The Secret ครับเวลา 20:59 น.อีก 20 วินาทีก่อนเริ่มการแข่งขันในรอบนี้ครับ หมายบอกอาสามดีโยนเกมไหม <laughs> เปิดฉากแล้วครับตรงนี้ แล้วเปิดฉากมาด้วยมิดไนท์ยิงสวนเข้าไปแล้วมีคนเดินเกิดขึ้นครับเป็นลุงมืนครับโดนก่อนเลยครับ เป็นการยิงสวนกันแต่ว่าทางนู้นแม่นกว่าครับในทางของมิดไนท์ครับเป็น4-2ครับ ทางเดอะซีเกตยิงเข้ามาพลาดในดอกแรกครับตอนนี้ลุงมึนเปิดฉากยังไงฮะยังไงฮะแล้วโดนฮะมีจังหวะโดนเลยครับผมส่วนมากจะโดนเองนะฮะเรียบร้อยฮะโดนตัด SP ไปแล้วครับลุงมึนยังรอดอยู่ตรงนี้คุณโอมาเลตครับลูกคุกคามเหมือนกันแต่ว่ายังรอดออกไปได้ครับ มังคีซีขึ้นหวานตรงนี้แล้วยังไงแล้วโดนตัด SP ด้วยครับแต่ว่าไม่ได้เป็นไรเกิดขึ้นเลยครับตรงนี้ยังรอดอยู่ลุงมึนยังรอดอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังไงโอละครทุบจากทางหลังลุงมึนร่วงไปแล้วนะฮะคุณยูซุยลุยขึ้นมาแล้วโดนวีโฮอัดหน้าเข้าไปอีกหนึ่งทีตายเป็นลูกของผมเองนะครับผม <laughs> นี่ทุบเข้าไปตรงนี้ฮะ แล้วยังไงฮะ โอ้แล้วโอ้โหทุบโหดมากครับทางฝั่งอิมิยาครับอยากโดนงานร่วงไปก่อนเลยในจังหวะนี้ครับเจ้าหมาน้อยตามมาติดได้คูชินอนมานะครับผมเอสซีขาหมูได้มี3ตัวโอ้โหสุดยอดมากครับ ขาหมูครับ เล่นมาจากตรงกลางครับฝั่งข้ามคอสะพานเข้ามาครับ เดี๋ยวมีไหนยิงไปตรงนี้เอ้าแล้วคุณบรรทาโดนไปแล้วร่วงเลยครับเจ้าหมาน้อยครับยิงค่อนข้างแม่น ได้ยินเสียงจิ้วๆต้องคิวรอเลยครับ เป็นทางฝั่งของเดซี่เคครับพยายามดันคอสะพานอัดเข้าไปเรื่อยๆมีตัวสู้เพื่อครับปลาส้มครับแล้วปลาส้มเข้ามาเล่นแล้วนี่ฮะ เรียบร้อยครับเจอซิมสันสไตรเกอร์จิ้มเข้าไปแล้วเอพีหายเกลี้ยงเลยครับทางฝั่งของเดซี่เคงานเข้าครับเป็นการกระจุกตัวเลยเรียบร้อยครับเจอจังหวะพุ่งครับไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตเลยเอพีไม่มีเหลือครับ แล้วขึ้นจิ้มอีกทีตรงนี้ครับยังอยู่ครับคุณฮิครุครับ แล้วขึ้นจิ้มอีกทีตรงนี้คุณปุ้ยครับโอ้แล้วคุณยังโชว์ครับอยู่ไปปลายยังโดนครับแล้วโอ้โหครับแมตช์เดอะแมตช์มากครับแล้วขึ้นจิ้มโอ้โหแล้วระดับเดเมจแน่ๆครับจิ้มแรงขนาดนี้แล้วขึ้นจิ้มตรงนี้แล้วนี่ฮะโอ้โหค่อนข้างตึงครับสำหรับซิมสันสไตรเกอร์ตัวนี้ครับ แล้วมิดไนท์ยิงเข้ามาแล้วคุณบาลานซ์ร่วงไปก่อนเลยเอสซีขาหมูได้ไหมครับเอสซีขาหมูก็ตึงเหมือนกันครับสำหรับมิดไนท์ฟอเรสครับ แล้วขึ้นตรงนี้เป็นทางคุณยูซุยครับเก็บคุณเดอะมูนไปได้ครับวันนี้เมื่อกี้เขือทุบเข้าไปสกัดดาวรุ่งไปทางยูซุยังรอดอยู่แล้วมิดไนท์ยิงไปตรงนี้ยังไม่ใครได้ใครแล้วสเตย์ร่วงไป ตีกันผมผสมนี่เอซีขาหมูนี่ครับพูดถึงยิงไปเลยแล้วอีก2ตัวครับทางฝั่งเดอะซีเกตตอนนี้เข้าบอลไม่ได้ครับมิดไนท์ค่อนข้างคมครับทางฝั่งของเดอะบอกกินไปครับไม่ขออภัยด้วยนะครับหมูแล้วออมเลตตรงนี้โดนเก็บไปเลยครับคุณยังโชว์โดนทุบดักไปเลยครับตรงนี้ครับอพอลโลขึ้นมาแล้วโดนคุณพี่คู่ครับ V6 ส่วน V6 เลยครับค่อนข้างตึงเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้กินหมูแน่ๆครับทางฝั่งของบอชิไปเดอะซีเกตก็เอาเรื่องเหมือนกันตรงนี้มิดไนท์คุณทาวิขึ้นมาแล้วยังไงฮะแล้วเป็นการเปิดเข้าไปเล่นครับแล้วนี่โดนสวนทันที <laughs> แล้วอาสาดีๆได้หนึ่งครั้งแล้วนอนลงไปนอนเลยฮะ นี่โอ้โหขึ้นสวยมากครับเป็นลุงเงินครับแต่ว่ายังไม่มี damage ครับ ได้มาหนึ่งตัวเท่านั้นครับแต่ว่าโอเคแล้วโอ้แล้วนี่ฮะ ขึ้นรัวๆครับทางฝั่งสกอร์ของฝั่งสีแดงตัวนี้ครับโอ้สีน้ำเงินครับเดอะซีเครตตัวนี้เขาดาวกันเพียบเลยฮะเนี่ยครับเรียบร้อยครับป้อมบีโดนตุยแตกไปแล้วครับตัวนี้โดนซุยโดนคุณอพอลโลครับ ตัวนี้ป่าส้มโดน W แล้ว SP ไม่มีเหลือแล้วด้วยครับตรงนี้อพอลโล SP เหลือบานเลยฮะ เดี๋ยว W กันตัวเองไปก่อนทางบนเป็นทาวิทครับเหลาป้อมอยู่กันนะซุยแตกไปคนเดียวเลยครับทะลุป้อมครับเดี๋ยวฝั่งอพอลโลครับปล่อยหลุดเข้ามาแล้วV6E เน้นๆ3 ล้าน2 ล้าน2 ล้านแล้วโอ้โห2 ล้านอีกหนึ่งทีแล้วโอ้โหแล้ว3 ล้านอีกหนึ่งที แล้วแต่โอ้7 ล้านโอ้แล้วโดนขยี้หนักมากนะทางฝั่งของเดอะซีเครตครับเอาไม่อยู่ครับนี้เดอะมูนเดินเก็บไปอีกใน SP เต็มครับเดอะมูนครับจังหวะลงมาแล้วก็แทกเสาครับ อุ้ยแล้วเกือบแย่ครับเหลือ3.6 ล้านนะครับเผลอเข้ามา11 นาที10 วินาทีครับตรงนี้ครับ เกือบโดนซุยแตก <laughs> เดอนี่ครับเป็นการโอ้โหเลี้ยงหน้ากระดานเข้ามาของ ไอรอนวอริเออร์ครับทุบเข้ามาอย่างหนักหน่วงอิมิยะโอ้โหอิมิยะตะกอขึ้นรัวเลยครับ เมื่อกี้ได้มา30 ตัวครับ เดี๋ยวตรงนี้มี6ขึ้นมาโอ้แล้วได้ด้วยครับคุณบารานครับได้มา1ตัวครับอีกฝั่งโดนแล้วก็ไม่เป็นไรครับคุณมิคารุครับยังรอดอยู่นี่ครับถึงป้อมแล้วครับตรงนี้3.6 ล้านแล้วโดนไปโอ้1.5 ล้านครับยังแรงครับแต่ว่ายังอยู่ครับ เหลือ1.5 ล้านสุดท้ายแล้วโดนไปปลายอย่างนี้ของใครจะเป็นคนปิดฉากแล้วเจเรมี่เราเรียบร้อยครับเจเรมี่ครับโดนเหลาเจเรมี่โอ้โหเรียบร้อยยินดีกับบอร์ดกินไปเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับพบกับ Impossible แน่นอนครับทางฝั่งของบอร์ดกินไป